สวัสดีครับทุกคนวันนี้เที่ยวกะดินจะพาไปเที่ยววัดพุทธบาทสุทธาวาสหรือชื่อเดิมเรียกว่าวัดเฉลิมพระเกียรติจอมเกล้าราชานุสรณ์นะครับหรือชาวบ้านนะก็จะเรียกกันว่าวัดพุทธบาทปู่ผาแดงนะครับ
ก่อนขึ้นนะครับคือแวะซื้อตั๋วก่อนที่วัดนะครับคนละ120 บาทจะมีค่ารถแล้วก็ค่าอุทยานนะครับจะมีพนักงานอยู่นั่นครับแล้วก็ขึ้นรถของชาวบ้านขึ้นไปใช้เวลา15 นาทีครับระยะทาง3 กิโลเองครับตอนนี้คือมาถึงคือเวลา 9:52 นาทีนะครับก็มาเจอสิ่งแรกเลยจะเป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำจำลองนะครับสวยมากนะครับทุกคนตรงนี้มันดูเหมือนถ้ำจริงๆนะครับจะบอกก็แวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่าแวะซื้อน้ำซื้อกาแฟกินก่อนนะครับเพราะว่าข้างบนจะไม่มีน้ำนะครับทุกคนบรรยากาศในร้านนะครับคือสามารถมองเห็นวิวเมืองลำปางคือเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเลยครับทุกคนก็อย่าลืมแวะซื้อน้ำกันนะครับแล้วก็พอหันไปทางด้านซ้ายนะครับทุกคนเจ้าหน้าที่แนะนำว่ามันจะมีรอยพระพุทธบาทที่ค้นพบใหม่อยู่ด้านซ้ายนะครับคือตอนนี้ผมก็ตัดสินใจว่าโอเคแวะไปด้านซ้ายนี่ก่อนไปดูรอยพระพุทธบาทก่อนเพราะว่าระยะทางมันไม่ได้ไกลมากกลัวว่าจะลงมาจากเขาและหมดแรงพอดีก็เลยลองแวะไปครับทุกคนก็นี่บรรยากาศนะครับก็จะมีบันไดนะครับตรงทางเข้าสวยมากเลยนะครับทุกคนสามารถแวะถ่ายรูปก่อนได้แล้วก็ลองขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับตรงนี้เลยครับลองขึ้นไปดูนะครับ โดยรอยพระพุทธบาทนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้ครับก็จะสักการะไหว้ดอกไม้2จุดตรงนี้นะครับมีจุดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอีก1จุดนะครับทุกคนก็นี่จะตกแต่งเป็น ศิลปะของล้านนาของลำปางนะครับนี่เลยเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับก็สามารถมีบันไดขึ้นไปถ่ายมุมสูงได้นะครับทุกคนรอยก็จะค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเลยนะครับบริเวณฝั่งนี้นะครับก็จะมีพระรูปอื่นๆให้สักการะไหว้กันตรงนี้ก่อนขึ้นเขาได้นะครับทุกคนแล้วก็ไปกันต่อนะครับก็เดินไปต่ออีกนิดนึงนะครับเดินกลับไปที่จอดรถแล้วก็เดินต่อเพื่อจะขึ้นไปดูยอดเจดีย์นะครับก็นี่เลยนะครับตอนนี้นะครับเวลา 10:10 น.นะครับเริ่มขึ้นบันไดแล้วนะครับทุกคนก็บันไดก็มีทั้งโซนชันบ้างเดินง่ายบ้างนะครับก็ค่อยๆเดินไปนะครับจะบอกว่าบรรยากาศระหว่างทางนะครับคือวิวสวยมากนะครับนี่เลยครับก็ค่อยๆเดินอย่างระวังนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆเดินไปเล่นไปก็จะมีระหว่างทางก็จะมีจุดให้ตีระฆังจัดไป1ดอกปึง เสียงดังมาก <laughs> ตกใจเลยครับไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ก็เดินไปต่อครับทุกคน นี่แหละครับก็ ดูความชันของบันไดนะครับแต่คือบันไดเขาทำบันไดเหล็กดีมากครับทุกคนคือมันเดินง่ายครับก็เดินไปแวะถ่ายรูปไปคุยกับเพื่อนไปไม่ซีเรียสครับวิว ต้นไม้ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ไปคือแบบต้นไม้จะขึ้นเขียวสวยมาก ผมก็แวะถ่ายรูปกดชัตเตอร์ไปเรื่อยๆเลยครับนี่เลยสายชอบถ่ายรูปสายชอบทำคอนเทนต์ก็อย่าลืมแวะถ่ายมุมบันไดแต่ละจุดด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลยมาถึงจุดชมวิวเมืองลำปางนะครับ ทุกคนจุดนี้คือต้องแวะถ่ายรูปก่อนได้เลยทุกคนครับ อันนี้คือจุดแรกนะที่ผมแนะนำว่าต้องหยุดเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็พักเหนื่อยพักหอบพักกินน้ำก่อนนะครับ จุดนี้ก็นั่งเมาส์กันชมวิวเมืองไปนะครับ ดูสิครับทุกคนคือมันสวยแบบ สะกดมากวิวเมืองยิ่งแบบตอนนี้ผมไปช่วงหน้าฝนเนาะมันแบบจะมีความเขียวๆของต้นไม้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าคือสวยมากเนี่ยถ้ามีทะเลหมอกนะหรือว่ามีหมอกจางๆมีหมอกตรงภูเขาเนี่ยจะถ่ายรูปสวยมากชอบเลยครับ ก็ไปกันต่อ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำนะว่าต้องชะงักถ่ายรูปคือวิวตรงสะพานครับทุกคนมันจะเป็นสะพานที่ยาวประมาณนึงเลยนะ มีเขาเรียกอะไร มีตัวกั้นนะครับมีฉาก2ฉากถ่ายแนะนำนะครับว่าจะให้ถ่ายตรงสะพานนี้แล้วก็ถ่ายย้อนก็สวยนะครับแบบนี้ผมชอบถ่ายย้อนมากกว่าก็อย่าลืมนะครับว่าจุดนี้ต้องถ่ายรูปเตรียมกล้องกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครไปแถมยังมองเห็นวิวเมืองลำปางอยู่ข้างหลัง นี่แหละครับก็อย่าลืมถ่ายให้เพื่อนนะใครที่เดินข้างหน้าก็ไปกันต่อจะบอกว่าตรงนี้ชันนิดนึงนะครับดูสิครับ สู้ต่อ <laughs> สู้ต่อเริ่มหอบแล้วนะครับอันนี้คือเสียงผมอัดคือมาอัดทีหลังแต่ว่าเสียงตอนถ่ายคือแบบ <laughs> คือไม่ได้หรอกครับคือความว่าผมแวะถ่ายรูปแล้วก็วิ่งถ่ายวิ่งเดินหน้าวิ่งไปข้างหลังมันก็เลยหอบนิดนึงความอยากโชว์พลังเยอะก็ถึงป้ายนี้แม้นิดเดียวก็ถึงแล้วเจ้าก็ เขาบอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่หนทางอยู่ใกล้ๆข้างหน้านี่เองครับทุกคนก็ ไปเจอป้ายนะครับคือไปขวาคือไปดูเจดีย์ไปซ้ายไปบ่อน้ำทิพย์ก็เราก็ไปดู ยอดเจดีย์ก่อนกันก่อนครับทุกคนไปด้านขวาเนอะไป ลุยกันจะตื่นเต้นขนาดนี้คือครั้งแรกนะครับว่าจะประมาณไหนไปกัน จะบอกว่าตอนผมไปนะครับก็ส่วนมากนะครับจะเป็นนักท่องเที่ยวมีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งต่างชาตินะครับนี่เลยถึงแล้วครับก็เอ๊ะมันคืออะไรก็แอบงงๆเอ้า ยังไงเจดีย์อยู่ตรงไหนก็ มันจะเป็นศาลามั้งครับก็ศาลาตรงนี้นะครับมันจะมองเห็นศาลานี้ด้านอันแรกเลยก็จะมีด้านซ้ายด้านขวาด้านขวาก็จะขึ้นไปก็จะดูยอดเจดีย์อีกจุดหนึ่งครับก็ลองขึ้นไปแล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นศาลามีพระให้สักการะนะครับแนะนำนะครับว่าให้ขึ้นทางด้านขวานะครับก็นี่เลยมุมด้านขวาที่ผมขึ้นไปคือจะบอกว่าตอนนี้ ฝนตกเบาๆนะครับ ก็เลยหมอกแน่นมากดูเลยครับ โอ้หมอกแน่นเลย แต่ บางช่วงมันก็ไม่เห็นหมอกมันก็เอ้ยมันเป็นความสวยว่ามีความหมอกผสมกับความ หมอกจางๆครับ มันทำให้สวยช่วงหลังฝนนะครับ แล้วโชคดีนะครับ คือฝนก็ปรอยๆแล้วแบบไม่ตกหนัก แล้วมันก็เหมือนกำลังจะหยุดนะครับ ช่วงเดินก็ไม่ตกนะ มาตกตอนอยู่ข้างบนแล้วก็เลยได้วิวที่ค่อนข้างพอใจนะครับ บรรยากาศเย็นไม่ร้อนเลยครับทุกคนนี่เลยนะครับผมแพนกล้องให้ดูนะครับว่าจากมุมด้านขวาที่ผมขึ้นไปนะมันจะเจออะไรก็นู่นครับ มองไกลๆก็จะเห็นเป็นเจดีย์ขาวๆที่มุมที่เขานิยมถ่ายกันนะครับ ก็ลองขึ้นไปด้านซ้ายดูซิ มีพี่ทีมงานพี่เจ้าหน้าที่อุทยานเขาบอกว่าเดินไปด้านซ้ายครับ มีเจดีย์ไปดูเจดีย์ผมก็เดินไปคิดว่าตรงนี้ปรากฏว่าเอาไม่ใช่แต่ดีนะที่เดินไม่สูงมากมันขึ้นมาก็เจอแค่นี้ครับ เป็นเหมือนลานสักการะมั้งครับ ก็เลยเอาไม่ใช่ ก็เดินถอยหลังมาหน่อยครับ ก็ต้องเดินบันไดไปอีกนิดนึงครับ ไม่เหนื่อยเลยเดินไปนิดนึงจะเป็นไปดูตรงยอดเจดีย์ขาวครับ ก็มีความแบบจริงๆหายเหนื่อยนะ ตอนนี้เพราะเราไปเจอวิวสวยๆ แล้วก็อากาศเย็นๆนะครับ ก็นี่เลยขึ้นไปก็จะเป็นศาลานะครับ มีศาลาที่ไว้เป็นดูจุดชมวิวนะครับ ตรงนี้ จะบอกว่า Amazing จริงผมไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะมีวิวที่สวยอลังการขนาดนี้มันแบบโอ้โห ทุกคนครับ สวยมากดูสิครับวิว เจดีย์บนหินนี่คือยอดเลยนะครับ ทุกคนอันนี้ผมถ่ายไปอีกฝั่งหนึ่งที่ฝั่งที่ผมขึ้นไปตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ที่เป็นสีทอง แล้วก็มุมที่เขานิยมถ่ายกันก็คือตรงนี้เลยครับ ทุกคน นี่เมืองไทยหรือว่าที่ไหนครับ ทุกคนสวยมากอลังการมากยิ่งมีหมอกจางๆ แล้วก็มีหมอกแบบมันค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนมันก็โอ้ทุกคนสวยมากแนะนำนะครับ ให้ทุกคนไปนะครับ รวมเวลาการเดินทางถึงยอดเพียง 40 นาทีนะครับหรือบางคนก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงผมนี่แวะบ่อย